พ่อรู้สึกผิดหวังในตัวแกมากที่แกโดนไล่ออกเป็นรอบที่ห้าหวังว่าครั้งนี้จะไม่เกิดเรื่องอีเพราะนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะพาแกเข้าโรงเรียนเข้าใจไหมโอเคดูมาว่าเราจะมาถึงสักทีลองไปได้แล้วไอ้ลูกเฮียแล้วอยาก่อเรื่องอีกล่ะกลับบ้านไวๆนะครับพี่โอเคนักเรียนวันนี้เรามีนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามาเขาเป็นเอตัวเฮียอะไรก็ช่างอะดูแลให้ดีลักกันเอ้ยเด็กใหม่รู้หรือเปล่าว่าแถวนี้ใครใหญ่ ไม่รู้ใจที่ต่ำที่สูงแล้ว,วังจะวูบโดยไม่รู้ตัวขอแน,นะนําว่าอย่าไปใส่ใจกับไอ้แมวมันเลยมันก็กลางอย่างงี้กับเด็กใหม่ตลอดนั่นแหละหวัดดีเว้ยกูชื่อหมาและนี่ก็ไอ้แมวเพื่อนละเบสแสนดีแล้วแกละชื่ออะไรเด็กใหม่ฮ <c oughs> โอ้ยชื่อยาวเกินกูเรียกว่าไอ้ตีนแล้วกันโอเคตีนแล้วทาไมแกถึงย้ายมาที่นี่ละ่ะโดนเพื่อนแกล้งหรือไง <c oughs> แกหกอออกออกักคอพอแล้วเผาโรงเรียนทิ้งเหรอ ร้ายไม่เบานี่แต่เมื่อแกมาอยู่ที่นี่แล้วแค่นั้นไม่ได้ทำให้แกใหญ่ที่สุดหรอกเพราะฉะนั้นเราจะมาวัดกันว่าแกอยู่ตําแหน่งไหนในห่วงโซ่อาหารในวิชาพัละดีใจที่แกยังไม่ตายนไอแมวโอเคตีนมาดูกันว่าแกร,รายอย่างที่แกพูดหรือเปล่าแถวตรงไอพวกงอที่นี่มันสถานศึกษานะเว้ยไม่ใช่ซ่อง ครูมาพอดีเลยวันนี้มีเล่นบอลไหมครับครูฟุตบอลมันสําหรับพวกกระเทยใจสอบลูกผู้ชายตัวจริงเราเล่นปีนต้นไม้แล้วร่อนลงมาแบบการะรอาครูจะให้พวกมึงปีนต้นไม้แล้วร่อนลงมาแบบกระรอกไอพวกงโง่ไร้ค่าที่ไม่สามารถทําได้จะถือว่าซอบต๊อกแล้วการปีนต้นไม้มันเกี่ยวอะไรกับวิชาพละล่ะครูมันอยู่ในหลักสูตรแล้วการร่อนแบบกระรอกมันสอนอะไรผมเหรอมันอยู่ในหลักสูตรแล้วกระทรวงศึกษาเขาคิดยังไงที่เอาหลักสูตรนี้เข้ามาอยู่ในวิชาพละล่ะครูก็ไม่รู้สิ แต่อยากรู้ไหมแล้วว่าหลักสูตรก็คิดยังไงกับเด็กพูดมากมีใครอยากจะลองสาธิตให้ดูไหมเอาครูดูสิผมทำได้แล้วไม่ใช่ต้นนั้นไอ้งโง่ต้นทางขวาเมางิงโอ้ใครมันจะปีนได้ละว,ว่นนั่นดูสิครูผมถึงบนยอดแล้วแค่นี้เองไม่เห็นยากเลย กูบอกให้มึงปีนไม่ใช่บินแล้วปีนกับบินมันจะต่างกันยังไงถ้าสุดท้ายก็ไปจบกันอยู่บนยอดโอเคมันอยู่ในหลักสูตรพวกมึงมีเวลาห้านาทีในการปีนให้ถึงบนยอดแล้วร่อนลงมาไม่ก็ตายคร <c oughs> <c oughs> ูผมปีนไม่ได้ผมไม่มีนิว้วก <c oughs> ็ไม่ต้องใช้เหมือนที่ประเทศชาติไม่ต้องใช้มมง สูงสูงเหลือเกินต่อไปตายแน่เลยใจเย็นๆนะพี่แล้วเพิ่งปีนก็ไม่ได้แค่2อเมตรกว่าๆเองตกไปไม่ตายหรอกโอ้ยไอ้โรคจิตที่ไหนเอาไม้แหลมมาปักไว้บนพื้นเนี่ยปีนไม่ก็ตายเอ้พี่ดูไอ้เด็กใหม่นั่นดิ ไม่เห็นมันจะทำอะไรเลยสงสัยคาอยากโตมากเลยมั้งอย่ามองแต่ภายนอกสิถึงไอตีนมันจะดูโง่แต่มันอาจจะวางแผนอยู่ก็ได้แล้วปลาอย่างมันจะคิดแผนอะไรได้แผนนั่นไงกรให้พวกเราตกมาตายแล้วกลายเป็นใบไรกให้มันปีก็ไปถึงบนยอดแล้วสอบผ่านเพื่อมันจะได้กลายเป็นขาใหญ่ที่สุนในโรงเรียนมึงมันร้ายไอตีนไม่ร้ายเท่าระบบการศึกษาประเทศกูหรอกผมว่าความสูงทําพี่บ้าไปแล้วไอ้นั่นมันก็แค่าไอแมว ยายกูยังปีนได้แล้วพวกมึงอีกและยายกูตายแล้วตายแน่เลยกูตายแน่ถ้าไม่ปีนก็ตกลงมาตายสิว่าไอข้ขี้แพ้ขี้แพ้ว่าสวยดินนี่ถ้าตกไปก็ไม่เป็นหมอแกงเมืงอแค่ขี้แพ้แต่บอลเกงดินนี่เมื่อไหร่จะเป็นหมออะไรขี้แพ้สอบเข้าเตรียมหมอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกลูกแค่จำไว้ว่าแกมันขี้แพ้ไปจนวันตาย ขี้แพ้เหรอเดี๋ยวจะโชยดูว่าใครกันแน่ที่ขี้แพ้เย้นั่นไรหนูรอดลงมาแล้วโชยโลกรู้ว่ามึงมันก็แค่ขี้แพ้ตัวหนึ่งที่นี่ไม่มีใครได้เรื่องเลยหรือไง ร่อนสวยดีนี่รู้ใช่ไหมว่าหลักสูตรเขาไม่ให้มึงใช้เทคโนโลยีมวยยืนบืออะไรอยู่ละ่ะปีนดิไม่เหรอทอทีว่ะที่นี่ไม่มีหลักสูตรสอนว่ายน้ำหรอกทำไมไม่หัดปีนต้นไม้บ้างว่ะก็เพราะว่ามึงโง่แบบนี้ไงประเทศชาติ